สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นค่ำคืนวันที่ 1 มกราแล้วนะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 2 มกรา ปีคริสต์ศักราช 2025 หรือพ.ศ. 2568 นะครับ วันนี้เมื่อเช้านี้ก็แบ่งปันนะในลูกาบทที่ 2 ข้อที่ 16 นะ เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองของการ ที่พระนางมารีพรหมจารีในฐานะพระมารดาของพระเยซูคริสต์เจ้านะฮะ คืนนี้ เราก็จะมาขยายความ ต่อสักนิดหนึ่งก่อนจะจบวันที่ 1 มกราซึ่งเป็นวัน เกี่ยวกับแม่พระเนี่ยนะ นักบุญ อิเรเนอัสเนี่ยก็กล่าวว่าตลอดประวัติศาสตร์ความรอดนะ พระเยซูเนี่ยก็ทรงพยายามในเรื่องความเป็นมนุษย์โดยค่อยๆนะ จับคู่นะความเป็นพระเจ้าและความเป็นมนุษย์เข้าด้วยกัน คือพระเยซูเนี่ยเป็นทั้งพระเจ้าและเป็นทั้งมนุษย์ในเวลา เดียวกันนะ มีคำว่าฐานันดร นะครับ ก็จับคู่นะ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการ จุติ นะ มาบังเกิดโดยอวตารมาเป็นมนุษย์เนี่ยการเตรียมเนี่ย การทั้งหมดนั้นเป็นการ ผ่าน เด็กหญิงชาวอิสราเอลผู้ตอบรับคำเชิญ ให้มาเป็นพระมารดาของ พระเยซูคริสต์คือพระนางมารีพรหมจารีนะ ทีนี้การจะบอกว่าพระนางมารีเป็นพระมารดาของพระเจ้าก็คือการยืนยัน ในคำกล่าวอ้างนะว่าพระเจ้าทรงบังเกิดเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงนะฮะ ดังที่ฟูตันเจ ซินก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า พระนางมารีเนี่ยเป็นเหมือนดวงจันทร์เพราะแสงของพระนางเนี่ย มักจะสะท้อนแสงที่อยู่สูงกว่าเสมอ นะ วันนี้เราก็หลายคนก็จะเป็นมีแสงแบบพระนางมารีได้นะแบบนะ ทีนี้ในด้านเทววิทยาเนี่ย ของพระศาสนจักรคาทอลิกก็มีความหมายเพิ่มเติมนะ จากสถานภาพของพระนางมารีในฐานะพระมารดาของพระเจ้านะ ในบทบาทเนี่ยของพระนางมารีในฐานะพระมารดา ของ พระศาสนจักรของคริสตจักรนะก็คือของพระเยซูคริสต์เนี่ยนะ พระนางมารีเนี่ยก็เป็นคนที่ ประสูติ นะพระเยซูคริสต์ เป็นผู้ให้กำเนิดนะพระเยซูคริสต์นะ ผ่านทาง ปฏิสนธิจิตนฤมลนะฮะ และ ตัวพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็น พระกายลึกลับนะคือเป็นคริสตจักรเนี่ยนะเป็นพระกายลึกลับของพระคริสต์จริงๆตัวพระนางมารีก็ต้องเป็นมารดาของคริสตจักรตามความหมายที่แท้จริงด้วยนี่นะและนะเธอคือผู้ที่พระเยซูทรงบังเกิด นะในใจของผู้เชื่อที่ผ่าน ทางพระเยซูนะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นการที่ทำให้ พระนางมารี สับสนกับ องค์พระผู้ช่วยรอดแต่เป็นการยืนการในภารกิจนะของพระนางมารีในฐานะ คนกลางและผู้วิงวอนฉะนั้นเวลาเราทั้งหลาย ใช้ วิงวอนอธิษฐานภาวนาผ่านพระนางมารีพระนางมารีเนี่ยนะก็มีภารกิจในฐานะเป็นคนกลางและเป็นคนวิงวอนนะ เราก็วิ่งอธิษฐานภาวนาวิงวอนผ่านพระแม่มารีนะนี่ก็คือการตอบสนอง นะต่อความหมายของคำว่า พระผู้ช่วยให้รอดนะแล้วก็ตอบสนองต่อคำว่าคริสตจักรตามความหมายที่แท้จริงฉะนั้นขอพระเจ้าอวยพรนะครับสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าครับเอเมน